สวัสดีครับ ผม Tanapat Teeramat ครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายวิธีการทำ บี เอ็ม ไอ ตอนที่ผมได้ฝึกงาน ให้ดูกันนะครับผม ครับผม อันนี้คือแบบฟอร์มการบันทึกค่าดัชนีมวลกาย หรือว่า บี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับผม ก็คือแบบฟอร์มนี้จะเป็นแบบฟอร์มบันทึกประมวลผลให้อัตโนมัตินะครับ คือแบบ แบบเรากรอกข้อมูลลงไปนะครับผม แล้วก็จะประมวลผลมาให้แบบนี้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมามาดูคำชี้แจงกันนะครับผม ข้อหนึ่งนะครับ รายงานข้อมูลตามช่องที่กำหนดไว้ กรุณาอย่าใส่ข้อมูลรวมกันหรือเพิ่มช่องมากกว่าที่ระบุไว้ สองครับ ให้ใส่ข้อมูลในช่อง B คือช่องนี้นะครับ ถึงช่อง I ก็คือช่องนี้ครับ แล้วส่วนช่อง J กับ K ระบบจะประมวลผลให้อัตโนมัติก็คือช่องนี้นะครับผม สองช่องนี้ ระบบก็จะประมวลมา ครับผม ส่วนข้อที่สามครับ เก็บข้อมูลผู้ที่มาสมัครสมาชิกศูนย์เยาวชน ศูนย์กีฬาที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป อันนี้ดู อันนี้เราหาดูได้จากที่ไหนล่ะครับ ก็คือ เราดูได้จาก ผู้ ผู้มาสมัครสมาชิกอะครับ เขาต้องกรอกแบบฟอร์ม เราก็ดูจากแบบฟอร์มที่ลูกที่สมาชิกเขามาสมัครครับผม สี่ครับ ระบุ ชื่อศูนย์เยาวชน ศูนย์กีฬา ผู้รายงาน และเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ห้า บันทึกข้อมูลทุกวันที่มีผู้มาสมัครสมาชิก และตัดยอดรายงานทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน หก ส่งรายงานให้กองนโยบายและแผนงานทางอีเมล ครับ อันนี้จะเป็นเข้าไปทาง เอ่อ ศูนย์ใหญ่เลยนะครับ เป็นเมลของศูนย์ใหญ่ ครับผม ข้อที่เจ็ด หากพบปัญหาหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม กรุณาติดต่อ ชื่อนี้ครับ เป็น ทำอยู่ศูนย์ใหญ่ครับ พอเราไม่เข้าใจหรือว่ามีปัญหาอะไรเราก็โทรติดต่อเขาได้ ถามเขาได้ครับ ข้อแปดครับ ให้เริ่มรายงานตามแบบฟอร์มตั้งแต่เดือนตุลา สองห้าหกสาม อันนี้ผมก็ ไม่ทราบว่าปัจจุบันเขาเปลี่ยนแบบฟอร์มอะไรหรือยังนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ถามแล้ว ครับผมเนี่ยเรามาดูลำดับกันเลยแล้วกันนะครับผมแบบฟอร์ม อย่างลำดับที่หนึ่งนะครับ อันนี้ชื่อนายเซฟ ก็เป็นคนไทยก็จะเป็นเลขบัตรประชาชน ก็เลขสวัสดิ์สมาชิก ก็คำนำหน้าแล้วก็ชื่อนามสกุล อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง นะครับ ใส่พอใส่ครบ จากช่อง B ถึงช่อง I แล้วครับ เนี่ยครับ แล้วช่อง J กับ K เขาก็จะประมวลผลมาให้เลยครับ ว่า บี เอ็ม ไอ คนนี้ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า เปรียบเทียบค่า บี เอ็ม ไอ น้ำหนักคือน้ำหนักปกติครับผม แต่อย่างคนนี้ที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ เนี่ยครับ ช่องที่สามนะครับ เขาใช้เป็น เอ่อ พาสปอร์ตนะครับ เลขพาสปอร์ต แล้วก็เลขบัตรสมาชิก แล้วก็คำนำหน้า แล้วก็ชื่อนามสกุลเหมือนเดิมครับ ก็อายุ เนี่ยครับ อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง แล้วก็ ค่า บี เอ็ม ไอ เขาจะตีออกมาเป็น ยี่สิบแปดจุดศูนย์สี่ ภาวะอ้วนระดับสองครับผม ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเป็นคนไทยก็ใส่เลขบัตรประชาชน แล้วเลขสมาชิก แต่เป็นชาวต่างชาติก็จะเป็นเนี่ยครับ เลขพาสปอร์ต แล้วคำนวณมาก็ได้ออกมา ครับ มันเป็นแบบ อัตโนมัตินะครับ คือเราใส่ข้อมูลครบปุ๊บ คำ คำนวณก็จะออกมาเลยครับผม อันนี้เราคำนวณทุก ทุกวันครับ เพราะว่าต้องส่งของวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน ครับผม อันนี้ประมวล เพื่อนำไป ทำ แบบทดสอบแบบประเมินนะครับผม ว่าคนที่มาใช้บริการ มี สุขภาพเป็นแบบไหน แล้วควร ทำยังไงบ้างอะไรบ้างครับผม
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม